สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูน้ำตกหมูเด้อจ้าเด้อ เครื่องปรุงก็สิมี หมูจ้า หมูย่างไว้แล้วจ้า แต่ว่าย่างทันได้สุกเดี๋ยวเรามารวนใหม่จ้า น้ำบักขามเปียก บักนาว แล้วก็ อั่น สะระแหน่ ผักชีหอม แล้วก็ต้นหอมจ้า หั่นไว้เรียบร้อยแล้วจ้า บัดนี้เราก็ มาตั้งหม้อจ้านี่ เปิดแก๊ส เฮ็ดหม้อผีสิงจ้า ค้างหม้อแล้วแล้วเราก็เอาหมูเทลงรวนเด้อจ้าเด้อ หมูเทลงรวนแล้วเราก็คน เอาน้ำบักขามเปียกใส่ลงไปจ้า แล้วก็ตามด้วย น้ำกระเทียมดองจักหน่อยจ้า คนจ้า เดี๋ยวรอจนหมูสุกจักหน่อยจ้ะ เราจั่ง พอแต่หมูรวนสุก แหน่จักหน่อยแล้วก็เราก็ปรุงปิดแก๊สปรุงลงจ้า บัดนี้เราก็มาปรุงเลยค่ะบัดนี้ เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ คนจนว่าแบบว่าให้มันอายร้อนมันออกให้มันเซาร้อนจักหน่อยก่อนเด้อจ้ะเด้อ ปรุงเลยจ้า ผงชูรสจ้า พริกป่นจ้า มักเผ็ดก็ใส่หลายหลาย บ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยน้อยจ้า ตามด้วยน้ำตาล ตาลใส่ลงไปจ้า คนกันจ้ะ ทำเองกินเองเฮ็ดแบบบ้านบ้านเราเด้อจ้าเด้อ ครัวบ้านบ้านอีสานบ้านบ้านจ้า ฝากกดติดตามให้เด้อจ้า ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้า ตามด้วยบักนาวจ้า คนอีกรอบจ้ะ แล้วเราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้จ้ะ ใส่ลงไปเลย คนๆจ้า จ้ะแป๊บนึงค่ะ จ้าเสร็จแล้วจ้าน้ำตกหมูจ้า บ้านๆเฮ็ดแบบบ้านๆจ้า เสร็จแล้วค่ะน้ำตกหมูจ้าขอบคุณที่รับชมและติดตามจ้า